ถ้าคลิปนี้คนดูถึงพันผมแจกรหัสหลักแน่นอน ถ้าใครอยากให้ผมแจกรหัสหลักก็คนดูถึงพันนะแต่ผมแจก นะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องโบไทโอเอ็กซ์เด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะแจกรหัส ROV กันนะครับ บอกเลยรหัสนี้ก็น่าจะเทพอยู่นะครับ แล้วเข้าไปดูในเกมก่อนเลยเอ้ยไม่ใช่เข้าไปดูมาดูในเกมมาถูกแล้ว ไม่ต้องล็อกอินแล้วกัน กากบาทกากบาทไป โอเคนะครับเราอยู่ในเกมแล้ว ดูอีโวหน่อยสกอร์ศูนย์เลยครับ เกิน จะไฟวอลเลตแวนโอ้โห เยอะอยู่นะรหัสเนี้ยโอ้โห เยอะมีเลโอมูเลโอมะด้วยนะครับ ลุง72ถ้าใครอยากให้ผมแจกรหัสที่ผมเล่นอยู่รหัสหลักนี้เลยนะลุง90ลิงโคตรโหดฮายาเตะโล่ม่วงนะครับจะขึ้นรหัสแล้ว